อ่ะนะครับกล่าวสวัสดีด้วยเลยอยู่ผม PRESIR นะเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะวันนี้นะครับเราจะไปหา Ender Pearl นะหรือว่า ไปล่า Enderman นั่นเอง ผมจะทำเป็นดาบ diamond นะ แป๊บนึงแล้วก็ โอเค ไม้น่าจะหมดแล้วแหละแล้วก็ทำเป็น torch ฮะแล้วก็เอาดาบ diamond เนี่ยไปตีเป็น looting นะครับ พอดีว่าผมอยากได้ looting นะ เพราะว่าเราจะไปล่า Enderman ไง แล้วก็เอาอะไรอีกอะกำลังนึกนะฮะ ไม้ไปนิดนึง เอามาหมดเลยก็ได้มา แล้วก็เอาดาบไปตี looting นะฮะ เอาน้ำไปด้วยเนี่ย คือดาบ diamond เนี่ยผมลืมนะว่าผมเอาไว้ไหน lapis ขาด lapis ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยเลเวล32นะฮะ ไปหาตรงไหนดีนะเนี่ย Enderman เนี่ย น่าจะไปหาใน ทะเลทรายนะ มันไม่มีบล็อกทรายเลยว่ะ ผมน่าจะใช้หมดแล้วนะครับ หาอะไรวะ lapis มั่วเกินเนี่ย มั่วมากนะ ของ เอา lapis ไว้ตรงนี้ แล้วก็หา looting ฮะ ไม่มีเลยว่ะ ชิบหายแล้ว ไม่มีว่ะ ไอ้ looting ว่ะ เอาดาบเหล็กมา ลองดู เอาไงดีวะเนี่ย อยากได้ looting ว่ะ แป๊บนึงนะ เอาผมมาทำดาบเหล็กแป๊บนึง จะได้ไม่ต้องแบบเปลืองอะ ดาบเหล็กมา โอเค ถ้าดาบเหล็กได้ looting ฮะ แจ๋วเลยฮะ น่าจะไปหาใน ไหนอะ ได้แต่นี้ว่ะ ทำไมวะ ถ้าผมได้แต่นี้วะ มันคืออะไรเนี่ย นี่ผมไม่เคย enchant ด้วยดิ ตาหินไว้ดิ ได้แต่นี้ว่ะ ทำไมวะ หรือเราต้องเปลี่ยน position เหรอ เอา อะไร looting จริงๆนะ เอา pickaxe มาก่อน Enderman เนี่ยตีแรงมากนะ กดไปก่อนดิ ตั้งใหม่อ่ะ เหมือนเดิมเลยวะ ทำไงวะ ปุ๊บ เอาเข้าไป28ต้องไปแลกจาก NPC เหรอ ยอมไปแลกจาก NPC ดีกว่าเดี๋ยวไปดูสมุดที่เรามีก่อนนะ ถ้าไม่มี looting เนี่ยก็ เดินหาหมู่บ้านนะครับ สมุดที่เรามี Efficiency 1 นะฮะกับ ไอเนี่ยกับ Silk Touch นะฮะ Silk Touch เนี่ยน่าจะดีนะดีนั่นแหละ อันนี้เป็นเกราะนะครับ Fire Protection นะฮะสมุดนะฮะ มันคืออะไรวะ Enchant Book กับ Rule 2อ่ะ มีไหมสมุด Silk Touch กับ Efficiency 1ก็มีแค่นี้ว่ะสมุด หา looting อ่ะ ถ้างั้นเราก็ต้องไปหาหมู่บ้านนะฮะโอ้โหมันต้องไกลอีกดิ แผนที่แมป เอาหันไปเยอะเลยฮะท่าน โอเคแมปวัน เดินไปหาหมู่บ้านแล้วก็ไปดูดี blacksmith นะฮะ หรือว่าไม่ต้องไปดีวะ เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าเราเอาสมุดไป enchant ได้ไหม สมุด โอเค ถ้าเราเพิ่มจำนวน lapis อะ จะได้ไหมวะ ทำไงวะเนี่ย สมุดไป enchant เล่นดูฮะ ขอ looting เถอะ โอ้ Feather falling มันได้เหมือนกันหมดเลยวะ ทำไงวะ ผมยังไม่อยากได้ด้วยดิอันนี้ ทำไงดีวะ ไม่อยากได้วะ ถ้าเพิ่มจำนวนสมุดได้ไหม ต้องการอะไรบ้างนะหนังวัว ผมกำลังคิดนะฮะ ถ้าเราไปหาหมู่บ้าน NPC อะ ต้องการ looting ว่ะ ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรนะ ฝาก ไว้ก่อน เราไปหาใน Nether ดีกว่านะ ไปดู Enderman ใน Nether ดีกว่านะนี่ของ ที่มาจาก Nether นะครับนี่ ผมฝากไว้นี้ก่อนนะ เยอะพอสมควรเอาเข้าไปดิ นี่พ่อค้าเฮ้ยมี looting เหรอวะเข้าไปดูก่อน โอ้ของแม่งอย่างแพงอ่ะเอาเชือกมา โอเค ลากตัวนี้มา มาดิ ลงหลุมนะฮะ โอเค ลงมาดิ เอา มันชื่อตัวอะไรนะลามะ น่าจะนะครับ เราไปใน portal ก่อนแล้วกันให้เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน เดี๋ยวแม่งแตกนะฮะ อาจจะมีตัดบ้างนะครับ แม่งเสียเวลากับหา looting เนี่ย โอเค โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก โหลดอยู่ฮะ โดนไหม เรามาหา Enderman นะครับ Enderman เฮ้ยเลเวล โอ้ แม่งโหดร้ายเกินนะครับ โคตรโหดร้ายอะ กลับดีกว่า โหดร้ายเกิน โอ้โหแล้วเลือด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  โอ้โหต้องรอกลางคืนอ่ะ อันนั้นผมเดิน เล่นก่อนแล้วกัน นะครับรอกลางคืนนะ นะครับนี่ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะพอดีผมไปจับม้ามานะมันเลือดมันก็โอเคนะแต่มันวิ่งไม่เร็วอ่ะ มันก็วิ่งปานกลางอ่ะหรือว่าเราต้องกด control วะ มันก็ไม่ถึงกับเร็วมากอะเนาะ วิ่งปานกลางนะครับ อ่ะไว้นี่เลยกัน เดี๋ยวเราจะทำผมมีโปรเจกต์อยู่นะก็คือจะทำแบบยังไงอะ ฟาร์มสัตว์กระจกอะ ผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าไง ฟาร์มกระจกอะ อ่ะนี่นะครับเราจะไปล่า Enderman ในทะเลทรายกันนะ ต้องเจออย่างน้อยเอาดิ อยากได้สักประมาณ20 อันนะครับ นำร่องไว้ก่อนฮะ มี skeleton ว่ะ มีหมวกมันมีหมวกนี่แหละ เราลูกธนูไปด้วยนะครับ เอาลูกธนูนะ โอ้โห โดนโดน มึงโดน นี่ ลูกธนูเอาเลเวลไปก่อนอ่ะ เป้าหมายจริงๆเราหา Enderman นะครับ โอ้โหไม่มีเลยว่ะ ไอ้ spawn monster นี่ผมไม่ได้มาเข้าไปเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ AFK อะไรเลยนะ เอาเลเวลไปก่อนฮะ โอ้โหแต่มอนเยอะว่ะ หา Enderman นะครับโอ้แม่งอยู่ไหนวะ Enderman นายอยู่ไหน ไปหมู่บ้านดีกว่า บ้านร้างแล้วฮะ ไม่ค่อยเจอเลยว่ะ Enderman เนี่ย เขาหายากอย่างวะ Enderman ไม่ต้องสนใจฮะ มันมีแต่ซอมบี้ว่ะ ใช่ซอมบี้อย่างนั้นเลย ผมว่าไม่แน่เราต้องไปหาใน Nether ว่ะเอาจริงๆนะ เพราะในนี้มัน ไม่มีเลยอะ อะไรวะเนี่ย ถ้าเดี๋ยวผมไป Nether นะครับ กระต่าย ก็ยังเป็นลูกกระต่ายอยู่เลยจะไม่ฆ่านะครับ กลับบ้านนะไป Nether ดีกว่าอ่ะตัดไปก่อน โอ้ยโอเคอ่ะนะผมเข้ามาใน Nether แล้วนะ ทำบังเกอร์แป๊บ บังเกอร์โง่ๆฮะ อย่าเพิ่งสนใจเราเด้อ เข้ามาใน Nether เพื่อมาหา Enderman นะครับ ไม่รู้จะเจอเปล่านะฮะ ใน Bedrock Edition กับใน Java เนี่ยผมว่า ใน Bedrock เนี่ยมันยังอยู่นะมอนอะไรพวกนี้นะครับ เอาชิบหายยิงมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอา เฮ้ยดินมันพังนี่หว่า ผมไม่รู้เนี่ย เราลองใช้หินนะดีนะประตูเราไม่พังนะฮะ เราหา Enderman ก่อนนะครับ Enderman อยู่ไหนวะเนี่ย เพิ่มแสงแป๊บนึงนะ วิดีโอ โอ้ร้อยนี่หว่า แม่งทำไมมืดจังวะ เอา โอ้โหแถวนี้แม่งเถื่อนนะเถื่อนจัดอะ แล้วเราต้องปรับเป็นระดับ hard วะถึงจะเจอ Enderman อะ แป๊บนึงนะ hard แล้วกัน ดูดิจะเจอ Enderman ป่ะ เอาเราควอดไปก่อนด้วยไปด้วยฮะ เบลอเลยฮะเดินหา Enderman โอ้ โลกปกติเจอยากมากเลย ทำไมวะในจาว่ามันเจอง่ายอย่าง แต่พอเจอนี่มันเจอยากจังวะ ทอดเหลือ10แล้ว ได้ไงวะเนี่ย ขามตั้งเยอะ ข้างล่างตกไปเย็ดเข้ ไม่มี Enderman เลยอะ ไปไปมามาโลกกับ Nether อยู่เนี่ย ยังไงวะเนี่ย โอ้ยเราไม่เจอ Enderman เลยนะ พูดตรงๆพูดตรงๆเบย Enderman เฮ้ยมีปราสาทด้วยวะ เอ้า โอ้ปราสาทตรงนี้ก็มี ใกล้ๆประตูเราด้วย เราเดินไปตั้งไกลโอ้โหพิกัด เราริวเลยนะ โอ้โหเย็ดเค เจอปราสาทเฉยเลย โอ้โห โอ้โห คือน้ำนี่มันใช้ใน Nether ไม่ได้นะ โอ้โหธนูไม่มี ผมปรับเป็น normal ก่อนแล้วกันนะ โอ้แม่งจะยากเกินไปแล้ว โอ้โห โห ยิงไฟเปล่ายิงไปดิโหเย็ดเข้โตกับไม่ได้ ไม่ได้ปาธนูมาด้วย จะแตกจะแตกกูจะแตก มันวางน้ำไม่ได้นะ โอ้กูจะตกไหมเนี่ย มันเคี้ยวเหลือเกิน Enderman ก็ไม่เจอเนี่ยรู้เปล่า แล้วเราจะกลับโลกปกตินะไม่เป็นไรเอา blaze เอาเลเวลไปก่อนก็ได้ ผมจะลองวางน้ำให้ดูนะเห็นไหม มันจะแห้งนะครับ โอ้ย น่ากลัวจุงเบย แกอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นเด้อพี่ชายโอ้โห พี่ชายแม่งโหดเกิน เออ ทำไม Blaze เยอะจังวะ โอ้โหปราสาทก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเธอใช้ได้เลย โอเคโอเค แมกมาฮะ อันนี้อันตรายฮะตัวอันตรายเลยมันเยอะนะมันเตะแล้วเนี่ยมันเยอะ ข้างหน้าตันว่ะ โอ้เย็ดเค โอ้โหติดสถานะเฉยเลย ถ้าแมวผมร้องขออภัยด้วยนะพอดีว่ามัน เห็นผมเล่นคอมนะไม่สนใจมันฮะเฮ้ยข้างล่างลงไปได้เปล่าวะ part นี้แม่งเสียเวลาชิบเป่งเลยนะ ไม่เจอ Enderman ด้วยแถมมาอยู่ใน Nether ด้วยโอ้โห เดี๋ยวเพิ่งยิงเด้อ เฮ้ย อะไร เรามาหา Enderman นะ เจอปราสาทเฉยเลยไม่เป็นไร part นี้ก็เล่นใน Nether ไปก่อนแล้วกันนะ spawn น่าจะเป็น spawn Blaze นะฮะ มันชื่อ Blaze หรือ Blast วะเฮ้ย spawn เยอะว่ะ มี2 spawn แล้วเนี่ย โอเคนะ พ่ออยู่ใกล้ โอ้โหเกิดพอดีด้วย มันอยู่ใกล้บ้านนะครับ อยู่ใกล้ประตูอะ ร้อยอะไรนะประตูเราชิบเป่งแหละNether แม่งอยู่ปราสาทแม่งอยู่นี่เอง แต่เราจะลบความ ตั้งใจของเราไม่ได้เรามาหา Enderman นะ part นี้เนี่ย ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยว่ะ part นี้ชิบหายแล้ว โอ้โห กลับคงจะยากทางนี้ <laughs> กลับโลกปกติดีกว่าเราไปลองปรับเป็น hard ดูดิ ผมยอมนะยอมกลับโลกยอมเสียเวลานิดนึงขออภัยท่านผู้ชมด้วยฮะ อาจจะตัดนะครับตัดเป็นช็อตเป็นช็อตอะ อันนี้ไม่ใช่บ้านเราแน่ฮะ นี่ทางกลับบ้านเราฮะ ร้อยอะไรวะชิบเป่งแล้วอ๋อนู่น จะตายเนี่ย กลับบ้านแล้วไปเปิด hard ดีกว่านะฮะ ดูดิจะมี Enderman เกิดไหม หายากจังวะ พอเราไม่หาเนี่ยมันเกิดเอาเกิดเอานะ พอเรามาหาเนี่ยอ๋อสว่างพอดี เดี๋ยวผมรอกลางคืนดีกว่านะ รอกลางคืนดีกว่า ฮัลโหล อ่ะปาเป็น hard แล้วนะครับ ดูดิ เดี๋ยวเราฟาร์มสัตว์เราค่อยมาทำวันหลังฮะ ฟาร์มสัตว์กระจกเรา ไปหาในทะเลทรายดิ เฮ้ย อะไรวะ ซอมบี้ถือพลั่ววะ อาหารลดไวมากนะครับ ผมว่าต้องฟาร์มเปล่าวะ เฮ้ย มันก็มีหลุมนี่หว่านี่ เฮ้ย อย่ายิงดิ ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย เรามาหา Enderman Enderman ไม่ค่อยเจอมันเลยนะครับ โห เชี่ย มีหลุมด้วย แถวบ้านเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เฮ้ย Enderman นี่แค่เรามาหา Enderman นะเนี่ย หาโย่งสูงๆฮะ ไม่เจอเลยว่ะ นี่ hard นะเนี่ย เพื่อนเกิดให้กูหน่อยดิ เราจะหาจากไหนวะ Enderman เนี่ย นั่นสิ part นี้ fail เลยนะฮะ โอ้โห โอ้ติด hunger bar ด้วย fail เลยนะ ว่าจะหา Enderman สักหน่อย fail นะผมไป AFK นี่ว่ะ นะครับ part นี้เนี่ยเราก็ fail ไปเลยนะฮะ โอ้โห Enderman มันไม่เกิดให้เราอ่ะ จริงๆนะฮะ กะจะหา Enderman เนี่ยผมมายอมมานั่งฟาร์มในนี้เนี่ย ยอมมานั่งเพื่อท่านผู้ชมนะสำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาเพียงเท่านี้นะมันนานแล้วนะฮะแถมยัง fail อีกนะครับ ถ้าใครชอบนี่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ part นี้เนี่ยอาจจะเป็นถูกใจใครนะ เพราะว่ามัน fail นะ fail จริงนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับเดี๋ยวผมจะขุดทรายเผื่อไว้ก่อนนะ เพื่อจะมาทำฟาร์มกระจกภายใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย